สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่องคลิกรีโมทรักข้ามเวลาภาพยนตร์ปี สองพันหก จะเป็นยังไงเมื่อสถาปนิกนักออกแบบที่สุดแสนจะธรรมดาได้รับรีโมทจากพระเจ้าที่สามารถควบคุมเวลาได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส ก่อนที่จะไปรับชมผมก็ขอคนละ หกสิบเก้า ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปสปอยหนังใหม่ๆได้ที่ช่อง LOMO นะครับเป็นเรื่องขึ้นมาพบกับครอบครัวของไมเคิลนิวแมน ไมเคิลมีอาชีพเป็นสถาปนิกและก็เป็นคนที่ขยันเอามากๆ เขามีครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น แต่ทว่าไมเคิลเนี่ยขยันทำงานจนเกินไป มันทำให้เขาเนี่ยไม่มีเวลาส่วนตัวให้กับครอบครัวเลย แถมยังโดนไอ้เด็กข้างบ้านเนี่ยขิงใส่ลูกของตัวเองอีกว่า มันมีของเล่นใหม่กับรีโมทที่สามารถใช้ควบคุมทุกอย่างได้เลย ตัดภาพมาที่ทำงานของไมเคิล ไมเคิลเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ พูดง่ายๆก็คือ ถึงเขาจะมาทำงานสายแค่ไหน เจ้านายก็ไม่ว่าอะไรเลย รวมถึงการมีปากเสียงกับลูกค้าก็เช่นกัน แต่เจ้านายก็ให้อภัยเขาเสมอ เพราะไมเคิลเนี่ยเขาทำเงินให้กับบริษัทได้เป็นมหาศาลกันเลยทีเดียว พูดง่ายๆก็คือเป็นสถาปนิกมือทองของบริษัทแห่งนี้เลยกันเชียว ในวันนั้นเนี่ยเจ้านายก็ได้ป้อนงานให้กับไมเคิลและแน่นอนว่าเขาก็ต้องรับงานอย่างแน่นอน ตัดภาพมาที่งานแข่งขันว่ายน้ำเบนลูกชายของไมเคิลเนี่ยวันนี้เขาต้องลงแข่งว่ายน้ำแต่ทว่าไมเคิลก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย มาที่งานก็จริง แต่ทว่าก็มาแค่ให้มันจบๆไปก็แค่นั้นเอง ให้ลูกตัวเองได้เห็นหน้าก็เพียงแค่เท่านั้น แล้วเขาก็กลับไปทำงานต่อ ไอ้คุณครูสอนว่ายน้ำของเบนเนี่ยก็เหมือนจะเข้าใจความรู้สึกของเขา ก็เลยเข้ามาปลอบใจแทนเป็นหนึ่งแมตช์ตัดภาพกลับมาที่บ้านแฟนของไมเคิล เธอเนี่ยก็ได้ถามไมเคิลว่าลางานไปตั้งแคมป์ได้ไหม แต่ไมเคิลเนี่ยก็บอกว่ารู้ไหมทุกวันนี้ที่ผมทำงานอย่างบ้าคลั่งก็เพื่อคุณกับลูกๆนะ จากนั้นเขาก็ได้หยิบรีโมทมาเพื่อที่จะเปิดทีวีดู แต่ด้านไปหยิบรีโมทบังคับเครื่องบินมาแทนนี่สิ ก็บินชนหัวกันไปเลยสิครับ จังหวะนั้นก็ทำเอาไมเคิลหัวร้อนขึ้นมาในทันที ตะโกนด่าพระเจ้าไปหนึ่งแมตช์โอ้ยไอแม่ย้อยไอเด็กเปรตข้างบ้านมันยังมีรีโมทอเนกประสงค์กดได้ทุกอย่างเลย ที่ผมไม่เห็นจะมีอะไรดีๆมาให้บ้างเลย ต่อจากนั้นไมเคิลก็รีบเบิงรถคู่ใจแหกด่านฝ่าดงเพื่อไปซื้อรีโมทอเนกประสงค์ในทันที แต่ทว่าในตอนนั้นมันก็ดึกมากแล้วเช่นกัน ร้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็ปิดกันซะหมด สุดท้ายก็ยังโชคดีที่มีห้างยังไม่ปิด พอไมเคิลเข้าไปเนี่ยก็มีแต่ของใช้อย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เลย เดินไปเดินมาก็ฟุบนอนกลิ้งไปบนที่นอน ไมเคิลก็เหลือบไปเห็นห้องแปลกๆอยู่ห้องนึง ไมเคิลก็เลยตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปดู พอเดินเข้าไปเนี่ยก็ไปเจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็มีชื่อว่ามอร์ตี้ เขาเนี่ยกำลังสร้างเครื่องมือแปลกๆอยู่ ไมเคิลก็ได้บอกว่าผมอยากได้รีโมทที่สามารถทำให้ชีวิตของผมมันง่ายขึ้น มอร์ตี้ก็บอกว่ามันมีอยู่อันนึงน่ะ แต่เหมือนเขาไม่อยากจะขายให้กับไมเคิลสักเท่าไหร่นัก แต่สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนใจ จากนั้นมอร์ตี้ก็เดินไปหยิบรีโมทอเนกประสงค์แล้วก็ยื่นให้กับไมเคิลไปฟรีๆเลยครับคุณผู้ชมและมอร์ตี้ก็ได้บอกว่าแต่มีข้อแม้นะสินค้านี้จะไม่รับคืนอย่างเด็ดขาดไมเคิลก็งงไปอีกหนึ่งแมตช์ตัดภาพกลับมาที่บ้านในขณะที่ไมเคิลกำลังนั่งทำงานของตัวเองอยู่เนี่ยไอ้น้อนหมาก็เห่าส่งเสียงดังรบกวนไมเคิลซะจริงๆไมเคิลก็เลยทำการกดลดเสียงโดยการชี้รีโมทไปที่เจ้าหมาตัวนั้นเสียงมันก็ลดลงไปจริงๆซึ่งนั่นก็ทำเอาไมเคิลเวอร์ไปเลยสิครับจากนั้นไมเคิลก็ได้พาน้อนหมาออกไปเดินเล่นเพื่อทำธุระส่วนตัวสักหน่อยแต่ทว่าน้อนหมาก็มัวแต่ลีลาไม่ยอมทำอะไรสักทีไมเคิลก็เลยใช้รีโมทแล้วก็ทำการกดเพื่อเร่งเวลาไม่นานนักน้อนหมาก็ขยับไปอย่างรวดเร็วในพริบตาซึ่งนั่นมันก็ทำเอาไมเคิลเหวอไปอีกหนึ่งแมตช์โอ้อะไรกันครับเนี่ยในวันต่อมาเจนนินเพื่อนสาวของดอนน่าเธอก็ได้มาชวนให้ดอนน่าเนี่ยให้ไปฟิตเนสด้วยกันเผื่อว่าจะมีหนุ่มๆเข้ามาจีบพวกเธอทั้งคู่แต่ไมเคิลก็ได้ยินเลยด่าเจนนินไปหนึ่งแมตช์ซึ่งนั่นก็ทำเอาเจนนินร้องไห้หนีกลับบ้านไปเลยกันเชียวดอนน่าก็ได้เข้ามาด่าไมเคิลว่าไปด่าเจนนินทำไมกันแต่ไมเคิลเนี่ยก็ได้ใช้รีโมทกดเพื่อปิดเสียงของดอนน่าอะไรกันครับเนี่ยอย่างเท่เวลาต่อมาไมเคิลก็ได้แวะมาหามอร์ตี้เพื่อถามว่านี่มันอะไรกันรายการเรียลลิตี้โชว์ใช่ไหมแต่มอร์ตี้ก็บอกว่าไม่ใช่มันคือของจริงและรีโมทยังสามารถย้อนเวลาได้อีกเพียงแค่คลิกเดียวก็สามารถทำได้ทุกอย่างนะตัดภาพไปที่ทำงานของไมเคิลเจ้านายของไมเคิลก็ได้เสนองานชิ้นใหม่ให้กับไมเคิลถ้าไมเคิลทำได้เขาจะได้เป็นหุ้นส่วนใหม่ของบริษัทในทันทีและแน่นอนว่าไมเคิลก็ต้องรับงานนี้อย่างแน่นอนตัดภาพกลับมาที่บ้านในคืนวันนั้นพ่อกับแม่ของดอนน่าพวกเขาจะมาทานข้าวที่บ้านแต่ทว่าไมเคิลนั้นอยากจะทำงานมากกว่ากินเลี้ยงกับครอบครัวไมเคิลเนี่ยก็เลยหยิบรีโมทขึ้นมาแล้วก็ทำการกดเพื่อเร่งเวลาให้มันข้ามไปไวๆจนไปถึงเวลาที่พ่อแม่ของเขานั้นกลับไปแล้วไมเคิลจะได้มีเวลาในการทำงานมากขึ้นนั่นเองครับจากนั้นดอนน่าก็ได้เข้ามาบ่นๆว่าทำไมไม่มีเวลาให้กับเธอเลยทำแต่งานอย่างเดียวไมเคิลก็เลยทำการกดรีโมทเพื่อเร่งเวลาให้ดอนน่าบ่นให้ไวที่สุดจนเธอก็ได้ขึ้นห้องไปในเวลาต่อมาไมเคิลก็รู้สึกผิดก็เลยขึ้นมาขอโทษกับดอนน่าแต่จู่ๆเนี่ยดอนน่าก็รู้สึกมีอารมณ์อยากจะทำอะไรขึ้นมาแต่ทว่าไมเคิลนั้นก็อยากจะทำงานอันเป็นที่รักของตัวเองซะก่อนไมเคิลก็เลยทำการใช้รีโมทเพื่อเร่ง speed เวลาอีกครั้งซึ่งนั่นก็ทำเอาดอนน่างอนไมเคิลกันเลยทีเดียวเพราะว่าไมเคิลเสร็จกิจเพียงคนเดียวเท่านั้นก่อนที่ไมเคิลจะลงไปทำงานต่อดอนน่าเธอก็บอกว่าคุณสัญญาแล้วนะว่าพรุ่งนี้เราจะไปเลือกของขวัญวันเกิดให้กับพ่อของไมเคิลกันไมเคิลก็งงไปสิครับไปสัญญาไว้ตอนไหนวะน่ะไมเคิลก็เลยทำการโทรไปหามอร์ตี้ไม่นานนักมอร์ตี้ก็ได้มาหาไมเคิลที่บ้านและก็ได้อธิบายว่านายคงจะกดไปโดนโหมดบินอัตโนมัติซึ่งนั่นจะทำให้ตัวของไมเคิลในปัจจุบันเนี่ยไม่มีสติแต่เหมือนไมเคิลจะไม่ได้สนใจอะไรก่อนจะแยกทางกับมอร์ตี้จากนั้นไมเคิลก็ใช้รีโมททำซะเกือบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นใช้รีโมทปิดเสียงคนที่ร้องเพลงอยู่ที่ข้างรถใช้รีโมท slow motion เพื่อดูหน้าอกบึ้มๆของสาวๆขณะที่กำลังวิ่งออกกำลังกายอะไรกันครับเนี่ย และไมเคิลก็ยังใช้เปลี่ยนภาษาในขณะที่หัวหน้ากำลังพูดอยู่ในห้องประชุมด้วยเช่นกัน ตัดภาพมาในวันที่ไมเคิลต้องพบปะกับลูกค้าชาวญี่ปุ่น ไมเคิลก็ได้พูดนำเสนองานของตัวเองไป แต่ทว่าเหมือนลูกค้าจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นัก พวกเขาก็เลยออกไปพูดคุยปรึกษากันอีกรอบว่าจะเอายังไงดี ในขณะนั้นไมเคิลก็ได้แอบใช้รีโมทเนี่ยเปลี่ยนภาษาพวกเขาให้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้ตัวเองนั้นได้แอบฟังและจะได้เข้าใจ ต่อจากนั้นไมเคิลก็ได้ฉีกงานของตัวเองทิ้ง แล้วก็นำเสนองานชิ้นใหม่ จนลูกค้าชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็ชอบใจหนักมากเลยทีเดียว จนพวกเขาเนี่ยก็ยอมเซ็นสัญญาบริษัทในทันที ต่อจากนั้นไมเคิลก็กลับมาบ้านด้วยความดีใจใหญ่ ก็ได้ซื้อของขวัญมาให้กับลูกๆและภรรยาของเขาอีกด้วย พร้อมยังบอกอีกว่าเขาได้เซ็นเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทแล้วนะ ตกเช้ามาหัวหน้างานของไมเคิลก็ได้บอกว่านายยังไม่ได้เป็นหุ้นส่วนของบริษัทนะ เพราะว่านักลงทุนเขายังไม่ได้จ่ายเงินน่ะ ไมเคิลเนี่ยก็เกิดอาการหัวร้อนขึ้นมา ก็เลยใช้รีโมทหยุดเวลา แล้วก็ทำการตบหน้าของเจ้านายไป สามสี่ ที พร้อมกับตดอัดหน้าแบบขมคอไปอีกหนึ่งแมตช์ต่อจากนั้นเนี่ยไมเคิลก็ได้ไปปรึกษากับมอร์ตี้ว่าเขาจะทำการกดเร่งเวลาไปในตอนที่เขาทำงานสำเร็จ และมอร์ตี้ก็บอกว่าจะกดเร่งเวลามั่วซั่วแบบนั้นไม่ได้นะ มันจะมีผลตามมาที่หลัง ซึ่งนั่นก็ทำเอาไมเคิลเนี่ยยอมกลับไปทำงานด้วยมือของตัวเองพอกลับมาที่บ้านไมเคิลก็เริ่มทำงานของตัวเองต่อ แต่ลูกๆของไมเคิลก็อยากจะช่วยงานของพ่อตัวเอง ก็เลยออกแบบงานมาให้พ่อของตัวเองได้ดู แต่โดยความเป็นเด็กงานมันก็ดูไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่นัก ไมเคิลก็ได้ด่าลูกของตัวเองเป็นหนึ่งแมตช์แล้วลูกๆก็ร้องไห้วิ่งหนีขึ้นบ้านไปในทันที ดอนน่าที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้ามาด่าสั่งสอนไมเคิลไปอีกหนึ่งแมตช์นี่ลูกๆอยากจะมาช่วยงานคุณนะ แต่ทำไมคุณต้องมาด่าลูกๆแบบนี้ด้วย ไมเคิลที่รู้สึกผิดที่ด่าลูกๆของตัวเองไปเนี่ยก็เลยคิดหนักมาก จนมันทำให้เขาเนี่ยยอมกดรีโมทเพื่อเร่งเวลาไปจนถึงตอนที่เขาทำงานสำเร็จในตอนที่ได้เลื่อนขั้น แต่ทว่าเวลาที่เขากดเร่งมานั้น มันก็ผ่านมาเป็นเวลาตั้งหนึ่งปี ซึ่งนั่นก็ทำให้ไมเคิลเนี่ยพลาดอะไรหลายๆอย่างไปในการใช้ชีวิตของเขานั่นเองครับ ไมเคิลก็มีปัญหากับดอนน่ามากขึ้น เขาเอาแต่ทำงานอย่างเดียวไม่สนใจครอบครัวเลย จนดอนน่าเนี่ยต้องพามาพบกับจิตแพทย์ และรีโมทมันก็เร่งเวลาไปอีกแบบอัตโนมัติ ตอนที่ทั้งคู่เถียงกันเสร็จ ลูกๆของไมเคิลก็เหมือนจะไม่ค่อยสนใจเขาแล้วด้วยเช่นกัน แถมหมาอันเป็นสุดที่รักของไมเคิลก็ได้ตายจากไปแล้วด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่นก็ทำเอาไมเคิลของเราร้องไห้หนักมากจนดอนน่าเนี่ยต้องเข้ามาปลอบอีกครั้งหนึ่ง และมันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเกิดมีอารมณ์อยากจะมีอะไรกันอีกสักครั้งหนึ่ง รีโมทมันก็เร่งเวลาไปอีกตามเคย ไมเคิลก็เลยทำการโทรไปหามอร์ตี้ในทันที แล้วมอร์ตี้ก็โผล่เข้ามาในบ้านแบบงงๆ มอร์ตี้ก็บอกว่าเขาเคยเตือนไปแล้วนะ ก่อนจะใช้รีโมทให้คิดดีๆก่อน ถ้าเร่งเวลามันไปบ่อยๆ รีโมทมันจะจำลักษณะนิสัยของผู้ใช้งาน ถ้านายเคยเร่งเวลาตอนไหน มันก็จะเร่งเวลาตอนนั้นให้อัตโนมัติ ไม่ว่าจะตอนเถียงกัน ตอนมีอะไรกันหรือตอนเจ็บป่วยมันจะจำแบบนั้นไปตลอดเวลาไมเคิลก็เลยจะเอารีโมทคืนให้กับมอร์ตี้แต่เขาก็เคยบอกแล้วว่าสินค้านี้ไม่รับคืนอย่างเด็ดขาดถึงไมเคิลจะทิ้งรีโมทยังไงรีโมทมันก็จะกลับมาหาเขาเสมอต่อจากนั้นเนี่ยไมเคิลก็พยายามใช้ชีวิตให้ต่างจากเดิมเพื่อกันไม่ให้รีโมทมันเร่งเวลาอีกตามเคยพอไมเคิลมาถึงที่ทำงานเนี่ยหัวหน้าก็ได้เสนองานให้กับไมเคิลโดยจะให้ไมเคิลทำหน้าที่แทนเขาเพราะว่าเขาเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่อื่นถ้าไมเคิลทำงานได้ดีเขาอาจจะได้เป็นถึงขั้น ซี อี โอ เลยนะไมเคิลก็แอบดีใจใหญ่แต่ทว่าความซวยก็มาถึงรีโมทมันก็ทำการเร่งเวลาอัตโนมัติไปอีกครั้งหนึ่งจนเวลามันผ่านไปถึงสิบปีเลยไมเคิลก็ได้เป็น ซี อี โอ แถมยังมีร่างที่อ้วนตุ้ยนุ้ยเอามากๆและลูกๆของเขานั้นก็ไม่สนใจอะไรเลยเช่นกันลูกชายก็อ้วนลูกสาวก็แต่งตัวจะออกไปอ่อยผู้ชายอย่างเดียวแถมดอนน่าก็ได้เลิกลากับไมเคิลไปดอนน่าไปคบกับครูสอนว่ายน้ำของลูกชายไมเคิลนั่นเองครับไมเคิลก็หัวร้อนเลยสิครับจังหวะนี้ทะเลาะกับครูสอนว่ายน้ำไปอีกหนึ่งแม่แถมดอนน่าก็ยังเข้ามาทะเลาะอีกด้วยเช่นกันจนมาทำให้น้องหมาเนี่ยกระโดดเข้ามาใส่ไมเคิลแล้วไมเคิลก็หัวล้มฟาดกับกำแพงจนสลบลงไปรีโมทมันก็เร่งเวลาอัตโนมัติไปจนตอนที่ไมเคิลฟื้นขึ้นมาซึ่งนั่นก็ผ่านไปอีกหกปีไมเคิลกลับมาพร้อมอีกครั้งหนึ่งไมเคิลกลายเป็นคนดังเขาประสบผลสำเร็จในทุกๆอย่างตามที่ฝันไว้ลูกชายของไมเคิลก็กลายเป็นเจ้าของบริษัทหนุ่มหล่อมาดเข้มไมเคิลรู้สึกว่าเขาได้ทุกอย่างครบแล้วก็เลยอยากจะจัดดินเนอร์กับครอบครัวขึ้นมาแต่ทว่าลูกชายของไมเคิลเนี่ยก็ได้บอกว่าพ่อของเขานั้นได้เสียไปแล้วนะซึ่งนั่นก็ทำเอาไมเคิลเสียใจและร้องไห้หนักมากเลยเช่นกันเขาไปยืนเคารพศพที่หลุมฝังศพของพ่อของเขามอร์ตี้ก็โผล่มาพาไมเคิลย้อนเวลาไปดูในตอนที่พ่อของเขายังไม่ตายไมเคิลเอาแต่ทำงานโดยไม่สนใจพ่อของเขาเลยสักนิดก่อนที่พ่อเขาจะไปพ่อก็ได้บอกรักไมเคิลจนมาทำให้ไมเคิลที่ย้อนเวลาไปดูเนี่ยถึงกับต้องย้อนเป็นสิบสิบรอบเพื่อดูฉากนี้ซ้ำๆวนไปวนมาสุดท้ายไมเคิลก็ได้รู้ว่ามอร์ตี้นั้นคือเทพแห่งความตายที่ได้พรากพ่อของเขาไปนั่นเองครับไมเคิลก็เลยกดข้ามเวลาช่วงนี้และก็ไปโผล่ที่งานแต่งของลูกชายเขาไมเคิลก็ได้เจอกับแม่ที่แก่ชราเขาก็เลยเข้าไปหอมแม่ของตัวเองหลังจากที่ไม่ได้หอมมานานและก็ได้เจอกับดอนน่าทั้งคู่ก็ได้มาเต้นรำด้วยกันก่อนที่ลูกสาวของไมเคิลจะเรียกสามีใหม่ของดอนน่าว่าพ่อซึ่งนั่นก็ทำเอาไมเคิลถึงกับใจไม่ดีล้มลงไปนอนกับพื้นในทันทีไมเคิลตื่นขึ้นมาก็พบว่ามอร์ตี้ยืนอยู่ข้างๆแล้วร่างกายของไมเคิลเริ่มไม่ไหวแล้วลูกชายและลูกสาวก็ได้มาเยี่ยมไมเคิลพวกเขาทั้งคู่ก็รักไมเคิลมากๆเลยซึ่งนั่นก็ทำให้ไมเคิลเนี่ยใจชื้นขึ้นมาหน่อยที่พวกเขาทั้งคู่ยังรักเขาเหมือนเดิมลูกชายเนี่ยก็ได้ยกเลิกการฮันนีมูนกับภรรยาของเขาเพื่อมาดูแลงานที่บริษัทก่อนที่ทั้งคู่จะเดินออกไป ไมเคิลที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่สนใจอะไรแล้วจังหวะนั้นเขาพยายามใช้แรงเฮือกสุดท้ายที่มีรีบลุกเดินไปหาลูกชายของเขาแต่มอร์ตี้เนี่ยก็เข้ามาเตือนว่าถ้านายยังฝืนอยู่แล้วก็นายไม่รอดอย่างแน่นอนแต่ไมเคิลก็ไม่ฟังจนไมเคิลเนี่ยก็พยายามเดินออกมาหาลูกๆในขณะที่ทั้งคู่กำลังจะขึ้นรถไปไมเคิลก็ล้มลงไปนอนสักก่อนแต่สุดท้ายลูกชายก็เหลือบมาเห็นเข้าลูกชายและลูกสาวก็วิ่งเข้ามาหารวมถึงดอนน่าและสามีใหม่ไมเคิลก็ได้บอกกับลูกชายว่าครอบครัวมันสำคัญมากนะเราควรรักครอบครัวให้มากๆซึ่งไมเคิลเนี่ยก็ไม่อยากให้พวกลูกๆต้องมาเจอชะตากรรมเดียวแบบเขาและไมเคิลก็ยอมรับในตัวสามีใหม่ของดอนน่าที่เขาสามารถดูแลทุกคนในครอบครัวได้และก่อนที่ไมเคิลจะตายเขาก็ได้ยื่นจดหมายน้อยที่เขาเคยจีบกันตั้งแต่แรกให้กับดอนน่าจากนั้นไมเคิลก็ได้ตายไปอย่างสงบท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาแต่จู่ๆเนี่ยไมเคิลก็ตื่นขึ้นมาในห้างที่เขาเข้าไปในตอนเริ่มเรื่องและเหมือนว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นเพียงความฝันก็เท่านั้นเองไมเคิลก็ดีใจมากๆไมเคิลก็เลยแหบรถคู่ใจไปหาพ่อแม่ที่บ้านพร้อมกับบอกรักพวกเขาแถมยังชวนให้พวกเขาทั้งสองมากินข้าวที่บ้านในทุกๆวันอีกด้วยเช่นกันต่อจากนั้นไมเคิลก็กลับมาที่บ้านกอดกับดอนน่าโดยความคิดถึงและสัญญากับครอบครัวว่าเขาจะไม่บ้างานอีกต่อไปแล้วก่อนที่จะเหลือบไปเห็นรีโมทในห้องครัวที่มีจดหมายของมอร์ตี้วางไว้อยู่มันบอกว่าคนดีๆแบบนายควรได้รับสิ่งที่ดีนายคงจำวิธีใช้มันได้สินะจากนั้นไมเคิลก็ไม่ได้สนใจอะไรพร้อมกับโยนรีโมททิ้งขยะลงไปในทันทีแล้วหนังก็ตัดจบลงไปอย่างสวยงาม